ไปติดตามบรรยากาศประเพณีลากพระในพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยพุทธศาสนิกชนนะคะ ร่วมสืบสานประเพณีลากเรือพระ หรือชักเรือพระนะคะ ประเพณีสำคัญของภาคใต้ ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ต่างให้ความสนใจร่วมทำบุญกันอย่างคึกคักใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ วัดต่างๆจากพื้นที่อำเภอเมืองหาดใหญ่และอำเภอใกล้เคียง ต่างเคลื่อนขบวนเรือพระแห่รอบเมืองหาดใหญ่อย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเรือพระของวัดศรีสว่างวงศ์หรือวัดเกาะเสือ หลังได้เคลื่อนตัวมาจอดบริเวณหน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีการรำกองยาวจากคณะนางรำของวัดเกาะเสือมีการตีตะโพนกันอย่างสนุกสนานค่ะ ก็สร้างจุดสนใจให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่มาร่วมเต้นมาร่วมชมความงดงาม วิจิตรการตาของขบวนเรือพระอย่างเนืองแน่น นอกจากนี้นะคะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเลเซีย รวมถึงสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ต่างก็พร้อมใจกันร่วมทำบุญ พร้อมกับนำขนมต้มนะคะ มาแขวนบนเรือพระ และรับน้ำมนต์จากเจ้าอาวาสวัดเกาะเสือ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวส่วนภายในบริเวณงานนะคะ ตำรวจอสก็มีการดูแลความรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกให้กับขบวนเรือพระอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
มีอีกจุดครับที่บริเวณหน้าวัดศรีสว่างวงหรือวัดเกาะเสือได้มีการตั้งจุดประจำการ เพื่อรอรับขบวนเรือพระจากวัดต่างๆ ซึ่งจะมารวมตัวกันในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ ซึ่งจุดดังกล่าวมีการตั้งจุดอำนวยการเพื่อรอรับให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมทำบุญ เช่นการทำบุญทอดกฐินวัดเกาะเสือ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ทำบุญบริจาคโลงศพผ้าขาวให้แก่ศพไร้ญาติยากไร้ตู้อนุโมทนา ค่าน้ำ ค่าไฟวัดเกาะเสือ ทำบุญพระประจำวันเกิด ทำบุญผ้าแดงท้าวเวสสุวรรณ ทำบุญแขวนต้มเรือพระ นอกจากนี้ครับในช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม จะมีมหรสพการแสดงต่างๆ รำวงเวียนครก หนังตะลุง และการแสดงมโนรา ซึ่งก็วันนี้วันที่ สิบเก้า ก็จะเป็นคืนสุดท้ายของงานนี้นะครับ
ค่ะ